สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี บ้านศรีวิไล เอฟ ซี อีหลาน้อยธิดาลาว เอฟ ซี ที่ชมทางสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดน อ่ามื้อนี้เฮาสิมาพูดถึงงานเมื่อคืนเนาะ งานเมื่อคืนที่อีหลาได้ไปรับเชิญที่อ่าหมอลำอลังการโชว์เนาะ แต่ก่อนอื่นเฮาก็ต้องขอขอบคุณอ่าเวทีหมอลำอลังการโชว์ที่เปิดโอกาสให้อีหลาได้ขึ้นไปทำการแสดงเนาะ แล้วก็เป็นการแบบจั่งใดล่ะให้โอกาสที่ให้บ้านศรีวิไลได้ไปขึ้นโชว์นำเนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณอ่าเวทีอลังการโชว์ แล้วก็ขอบคุณลุงใหญ่ที่ให้โอกาสอีหลานำอ่าเมื่อคืนนี้เนาะอ่าอลังการโชว์เพิ่นเปิดการแสดงที่อ่าอุบลราชธานีนะพี่น้องเป็นงานสักการะศาลหลักเมืองและบุญข้าวคุ้มใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นอ่าที่นาหน้าที่ว่าการอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับงานเมื่อคืนก็ผ่านไปแล้วด้วยดีเนาะแล้วก็อีหลาก็ได้ไปรับเชิญอ่าที่เวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ก็ขอขอบคุณอ่าลุงใหญ่ที่ให้โอกาสอีหลาได้ขึ้นเวทีแล้วก็ทั้งรวมด้วยศิลปินของศรีวิไลด้วยทุกคนเนาะอ่าอ่าเมื่อคืนนี้ก็เฮาสิเอาภาพบรรยากาศช่วงก่อนขึ้นการแสดงแล้วก็การแสดงมาให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งจักคราวพี่น้องอ่าก่อนอื่นก็คือแม่เจี๊ยบเนาะแม่เจี๊ยบเป็นคนเฮ็ดผมให้อีหลาอีหลาเป็นคนแต่งหน้าเองเฮาไปเบิ่งภาพบรรยากาศจักวางจักคราวกันพี่น้องขอบอก
แม่เจี๊ยบ แม่เจี๊ยบ แต่งตัวให้น้องธิดาลาวครับ กินหอดเลี้ยงหน่อยดิ
เรามาดูน้องธิดาลาวแต่งหน้าเองขึ้นเวทีหมอลำอลังการโชว์คืนนี้กันนะคะ ที่ที่ว่าการอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เขียนขอบปากค่ะ ขั้นตอนสำคัญ ผมเหรอ <laughs> โอ้ปากแดงสวยนะคะมาช้าก่อนขึ้นเวทีนะคะ เป็นเรื่องงามยามดีนะคะ มีพี่คอปเตอร์อยู่ข้างๆค่ะ
ละเมอไหลขึ้นไหลนักละเมอไหลขึ้นไหลเขานักกำใหญ่ใหญ่ใหญ่เอานักเขาน้องลูกยอฟ้ายังหาแม่นั้นเห็นถึงอยากเป็นแล้วก็กินไม่ลงนะยังมองยังวันคนไกลตายขอพี่ชายฮักเดียวนะเหตุใจสาวหน้าบ่อายเหตุใจสาวหน้าบ่อายขึ้นเงินงานของว่าบ่ เสียงน้องยังคิดว่าอายเดินผ่ายบอกมาสองยามแล้วก็ได้นอนสองยามแล้วก็ได้นอนเสียงมันซ้อนแล้วถูกเตียงเงาแสนสุขกับโศกเราแสนสุขกับโศกเราเราเราเขาเงาใจไม่อุ่นใจแค่รู้ว่าเราระทมใจแค่รู้ว่าเราระทม สาวชาวนาเกิดมามีกรรมเอาใจดำไปแล้วไม่มาลงเมื่อลงได้พวงสง่าลอยคนหลังนี้ยังคอยคอยท่าสาวชาวนานอนภาวะทุกคืน ธิดาลาวศรีวิไลสวัสดีค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี เจ้าของผลงานเพลงหอบฝันข้ามโขงจากใจคนลาวค่ะ อยู่ค่ายประพูศรีวิไลค่ะ
ครับน้องธิดาลาวศรีวิไลผู้สาวลาวอ่ะตอนนี้อายุจะขวบแล้ว
อายุ สิบเอ็ด ขวบค่ะ
อายุสิบเอ็ดขวบเอ้าความเป็นเรียนอยู่ปไหนแล้วล่ะ
ป หก ค่ะ ปีหน้าอันขึ้นป หนึ่ง ค่ะ
มหนึ่ง
ป หนึ่ง ค่ะ
เอาคือวางสัตว์ทางลาวเพิ่นเอิ้นปหนึ่งทางเขาเอิ้นมหนึ่งเนี่ยแล้วสิเถียงเพิ่นจังซี่เหรอ
ว้าแต่มือนี่อาจารย์นักดนตรีเล่นดีแห้งค่ะ
เรียนดีแห้งขอบคุณอาจารย์แน่
ขอบคุณค่ะหนูว่าสิให้มาได้อยู่ได้เหรอคะ
ที่สิให้เพิ่นเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวหนูจบก่อน
จบเอิญจะมามา
อุ้ยมันแกออกอย่างย่านเงินขาด
อาจารย์พูดได้ดอกเด็กหน่อยกับตัวข่อยแล้วกับตัวเจ้าห้อง
แต่แต่ว่าหนูมีมาได้สิเตรียมให้อาจารย์นักดนตรีนะนี่ค่ะ
โอ้มีมาเลเซียอาจารย์นักดนตรีพร้อมขอบคุณแทนอาจารย์นักดนตรีด้วย
แม่นค่ะ แม่พึ่งคะแม่พึ่งอยู่ไสเหรอคะ
เดี๋ยวแต่แม่พึ่งอยุ่ไส
อยู่หันค่ะ
เอามาละแม่
อันแต่หนูว่าเอาเงินหนูให้ดอกหนูเอาเงินแม่ให้เด้
โอ้ยผู้สาวเล่าจะเลยมาขี่ที่ตาหน่อยจ้ะพี่น้อง
เอาหนูกระเพงเนาะ
เออเอาเอาเอาไป
ขอบคุณค่ะ
โอ้น้ำใจจากน้องธิดาลาวหนึ่งพันบาทพี่น้องปรบมือแน
ขอบคุณค่ะ
่
อันนี้หนูขอมอบให้อาจารย์นักดนตรีนะคะ
เอาไปให้เพื่อนเองเลย
เอาฝากไว้ไหนบ่ค่ะ
บ่ฝากก็ได้
อุ้ยขาหนูมันจอย มันเดินขึ้นมันยาก มันแห้งนี่
ฝากได้เยอะแต่ว่าเงินมาขอมือผู้ใดก็ที่ซ้ำซางซ้ำมันเนื้อเขาปากเสียตัวนี้
อันหนูสิบอกด้วยค่ะ อันถ้าว่าผีปอบนี่มันเหลือกกินคนมันสิบ่เหลือกหนูเด้ค่ะ
ครับ
ย่ำไปก็มีแต่กระดูกแขวมันสิหักเสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพาน้องอ่อนหมอนข้างวังเชยแต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แง่พะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำทางหัวเล็บรอยด่างโศกเศร้าโศกา คุณต่ำน้อยวาสนา คุณต่ำน้อยวาสนา จึงแค่ผู้ลาไปหาเขาข้างเดียว เดียวบางน้ำผู้โสดได้แม่แฟนจ้าก็ยังไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ ขอให้เขาแล้วเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสัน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 เดผู้ชายทุกรายก็ชุดสิโก อยู่ในความฝัน ที่บ้านงามงามหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันตะบัง ให้แค่พอคุณพ่อ ได้ขี่เหนื่อยยากก็ท้อเพื่อมันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยีแต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเมื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาขอบุญบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งไกลปล่อยให้น้องรอออกพรรษามาสิมาขอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นฮอดใน นับมือลาบุญพรรษาสิมาพออายบ่เคยฝากหัวใจผูกคอมาใส่ในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานให้พาไปนั่งอาหารบอกว่าลำที่วัดโพธิ์ชัยบอกบอกกันไหมให้มาเจอออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์บอกหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาปากใจกลับคืนมาแย่มาถือว่าอายเป็นคน น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พาลงไกลบ่ไกลกันจากกันหน่อย งานแข่งเรือบนังหอยงานแข่งเรือบนังหอยนั่งเชียร์อยู่บนคอยคอยที่พายอายคือตา แข่งเรือลำชีหัวลานั่งมองฝีพายทุกทุกลำแล่นมา มีลำเดียวเท่านั้นตา มีลำเดียวเท่านั้นจ้า สมกับน้องไม่กล้าต้องเป็น เป็นกำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งบาทเงิน ถ้าหากไอ้แพ้เป็นลมแรงแจกเงิน อยากสตาร์และอายขอบอกเพิ่นเพิ่นอยากสตาร์และอายขอบอกเพิ่นเพิ่นรู้กันเพิ่นเพิ่นรู้นานๆเบาๆกั น้องธิดาลาวก็ขอขอบคุณ ลุงใหญ่แล้วก็พ่อนก
ครับ
ย่านุพี่อาอายด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ ท่านสสด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสน้องธิดาลาวได้มาขึ้นเวที
ครับ
ฝากชื่อฝากเสียงแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
ครับ
ที่ให้มาลัยแล้วก็คอยมาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ
ขอเสียงเอฟ ซี น้องธิดาลาวด้วยค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้ประสาน
บอกได้เลยว่าเด็กน้อยคนนี้บ่ธรรมดาแต่งหน้าเองก็ยังงามขนาดนี้เลยบ่ ขนาดแต่งหน้าเองเนี่ยขนาดแอด เฒ่าปานนี้ยังแต่งหน้ายังกรีดอายไลเนอร์บ่เป็นเอาพี่น้อง เอฟ ซี อีหลาครบเครื่องอีหลีสำหรับศิลปินผู้ที่อยากเป็นศิลปินอีหลีว่าซั่นเถาะเอาเว้าง่ายๆคือเป็นคนที่แบบว่าใฝ่เรียนรู้อยากเป็นอยากได้อยากแบบ คือเฮ็ดเป็นทุกอย่างเอาแต่งหน้าก็เป็นแต่แม่เจี๊ยบก็เป็นคนเฮ็ดผมให้เนาะซึ่งผมเฮา สุดยอดอีหลีสำหรับน้องธิดาลาว แล้วก็ขอขอบคุณเนาะมาไล่เนาะมาไล่สำหรับน้องธิดาลาวก็คือเมจอยจาก ยู เอส เอ แล้วก็ เอฟ ซี จากสมุทรปราการเนาะแล้วก็มาล่าสุดก่อนขึ้นเวทีเลยเห็นบ่ปูโพสเนาะจากแม่สมหวังส่งมาจวนจีไปรษณีย์จ๋าให้อีหลาขึ้นเวทีนั่นอีก สองพัน คะแนนเนาะสำหรับแม่สมหวังก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนับสนุนอีหลานำเนาะ อ่าเฮาก็สิเห็นได้ว่าไอ้ช่วงข้างล่างอยู่หลังเวทีกับขึ้นเวทีอีหลานี่แบบแตกต่างกันแฮงอ่าอยู่บนเวทีอีหลาเอาอยู่เลยเนาะแล้วก็ช่วงลงมาก็มีช่วงจากหลังเวทีก็มี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปเนาะไปขอถ่ายรูปที่หลังเวทีเฮาไปเบิ่งภาพกันจักนิดนึงอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ เก็บไว้ในใจลึกๆ
ตื่นเต้น ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเห็น
ตื่นเต้นจะจะของเกือบจะของอ่ะ
เอฟซีรถแล้ว
เพราะว่าแม่แม่ เอฟ ซี หน้าเวทีเยอะมาก มีคนร้องเพลงหอบฝันด้วยนะ
ไม่เห็นสักคนเลย
หน้าเวทีพี่ไอเห็น อันเพื่อนมาถ่าทั้งหลังเวทีเลยค่ะน้องธิดาลาวยังลงมากะ ขอกันเลยนะคะ เจ้าภาพมารอข้างล่างเวทีเลยนะคะ ตามมาจ้างถึงหลังเวทีอลังการโชว์เลย
ก็เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นเนาะก็ก็ แต่ที่สำคัญเลยก็ต้องขอบคุณอลังการโชว์นี่แหละที่ให้โอกาสได้อีหลาได้ขึ้นเวทีแล้วเฮ็ดให้ เอฟ ซี ได้รู้จักเนาะเฮ็ดให้ เอฟ ซี ได้รู้จักแล้วก็เหมือนเปิดแสงสว่างให้เนาะเปิดแสงสว่างให้มีเวทีได้ยืนเนาะสำหรับอ่า อ่าศิลปินศรีวิไลลุงใหญ่ก็เป็นคนอ่าให้โอกาสอีหลามาตลอด ก็เห็นแล้วภาพช่วงที่ลงมาจากเวทีก็มี เอฟ ซี มาขอถ่ายถ่ายรูปแบบ อย่างคักเลยแล้วก็เห็นในช่องน้องไอซ์เนาะเห็นน้องไอซ์พูดว่าหลังจากลงเวทีแล้ว มีเจ้าภาพมาขอจ้างน้องธิดาลาวซึ่งอันนี้เฮากะบ่แน่ใจว่าเมื่อไรยังไงถ้าเกิดมีอัปเดตจากอ่าเพจใหญ่เพิ่นว่าจังใดแล้วเฮาสิมาอ่าบอกข่าวพี่น้อง เอฟ ซี กันอีกเทื่อนึงเนาะว่าเป็นจังใดว่าอ่าหลังจากอีหลาลงมาจากเวที และจะบอกให้เลยว่าตอนที่เปิดตัวอีหลาเมื่อคืนนี่จากเพลงแรกที่อีหลาเปิดตัวคือจากใจคนลาว ได้เข้าไปเบิ่งเนี่ยโอ้โหเสียงสุดยอดอีหลีสำหรับน้องธิดาลาวแล้วผู้ใดที่ อ๋อจะเข้ามาก็เข้ามาพี่พงษ์มาเข้ามาเนี่ยก็
เปล่ามาทิ้งขยะเมื่อกี้
มีคนก็จะเข้า <laughs> ก็เลยอ่าเป็นการเปิดตัวที่แบบสุดสุดเสียงอีหลานี่เอาอยู่เลยสุด เก่งมากๆเลยสำหรับเด็กน้อยสิบเอ็ดปีเนาะสำหรับน้องธิดาลาวอ่า แล้วถ้าเกิดมีอัปเดตที่ พูดถึงเนาะที่ว่าหลังจากลงเวทีว่ามีมี เอฟ ซี มีอ่าพ่อแม่เพิ่นมา จ้างงานธิดาลาวอันนี้เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตอีกทีนึงว่าเป็นไปมายังไงแต่คือเราได้ฟังจากช่องของน้องไอซ์เนาะเราพูดถึงว่าว่ามีอ่าเจ้าภาพเพิ่นมาจ้างน้องแต่ว่าอ่าเฮาสิอัปเดตในอีกทีว่ามันเป็นยังไงอะไรเมื่อไหร่ยังไงนะถ้าเกิดเราได้รายละเอียดหรืออะไรอย่างเงี้ยครบมือครบแบบแน่นอนแบบหมายถึงว่าได้รายละเอียดที่แน่นอนแล้วเราจะมาแจ้งให้ให้ทราบอีกที่นึงก็แล้วกันเนาะอ่าสำหรับอ่าน้องธิดาลาวแต่ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยัง support อีหลาแล้วก็ขอให้แบบดูแลกันไปแบบนี้โดนๆเนาะสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามไว้นำแล้วก็ อ่าเป็น อะไรนะกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป